สวัสดีค่ะ วันนี้เป้จะมาอวดแมวเป้เจอตัวนี้มาจากที่เส้นถนน บายพาสสระบุรีนะคะ อยู่กลางถนนเลย ก็เลยเจอเห็นตัวเล็กนั่งอยู่กลางถนนเลยเป้ก็เลยขับรถกลับไปช่วย
ตัวเล็ก เล็ก
แต่เผอิญว่าช่วยไม่ทัน แล้วก็เจอพี่เขาพี่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
เปล่า จับไปเลย
เขาช่วยไว้ แล้วพี่เขาก็เล่าให้ฟังว่าที่เขาช่วยมีแต่คนตบมือเต็มเลย ซึ่งตัวเนี้ยมันนั่งอยู่กลางถนนเส้นบายพาสตรงไม่ใช่เกาะกลางเป็นเส้นถนนเป็นเส้นถนนที่เป็นเส้นปะสีขาวๆอ่ะนั่งตรงเกาะกลางแล้วตอนนั้นเป็นวันอาทิตย์คือเป็นวันที่แบบ รถเยอะเป็นวันที่รถเยอะมากๆวันที่แบบโอ้โหมันรอดมาได้ยังไงนะคะเราไปกลับรถไปสามกิโลเราก็รีบกลับมาอีกฝั่งหนึ่ง ก็ นะ พี่เขาก็ช่วยไปแล้ว แล้วคราวเนี้ย ก็พี่ก็ขับขับมอเตอร์ไซค์ไป
เล่นกล้อง
ก็เลยถามพี่เขาว่าพี่เขาจะเอาไปเลี้ยงไหมแกบอกว่าพี่เขาบอกว่าเขาอะอยากเอาไปเลี้ยงนะ แต่ว่าข้างบ้านอะ เคยตีแมวเขาตาย ก็เลยขอพี่เขามาก็เลย ก็เลยมีน้องเลยนะคะป้าเป้ก็ไม่เคยเลี้ยงแมวแบบจริงจังขนาดนี้ด้วย
ไปไหน
นะ เดี๋ยวว่างๆก็จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะจ๊ะ ซนมากเลยวันแรกไม่เห็นซนอย่างนี้เลย
นี่มันเล่นสายช้องกล้องเลย
เออ เฮ้ย หนูอวดโซเชียลหน่อยอวดโซเชียลหน่อยเดี๋ยวลุง ไอ้แค่ ซนอย่างนี้วะ ตอนนี้เป้ก็กำลังเดินทางไปพักผ่อนที่เกาะช้างนะคะ ก็เป้ก็จองโรงแรมไว้เป็นโรงแรมที่หมาแมวพักได้นะคะ จองจาก Agoda ชื่อโรงแรมสยาม เบย์รีสอร์ทเกาะช้างนะคะ เป้จองมาในราคา สองพันสี่ร้อย บาท สามคน ก็มีค่าสัตว์เลี้ยงเพิ่มอีก ห้าร้อย บาทเป็น สองพันเก้าร้อย นะคะ แต่เผอิญโชคดีเข้าไปที่โรงแรมเนี่ย เผอิญว่าห้องที่เราจองอ่ะ เขาเขามีปัญหาแล้วก็เลยเป้เลยอัปเกรดเป็นห้องห้องที่พักอยู่นะคะ ก็โดยส่วนตัวเป้อะโรงแรมเนี้ยอยากให้มาพักนะคะ เพราะว่าบริการดีมากๆเลยบริการดีจริงๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวห้องห้องดีห้องน้ำใหญ่ แล้วก็วิวอะคือห้องโอเค แต่วิวอะคือสวยดีสวยมากคือประมาณว่าพักผ่อนแล้วเขาก็ที่นี่เขาก็จะมีให้เช่าเรือคายักได้นะคะ แล้วก็นั่งกินอาหารเช้าก็นั่งดูทะเลไปด้วยนะคะ พักผ่อน แต่ว่าทางเข้าก็ค่อนข้างจะลำบากนิดนึงสำหรับถ้าขับมือใหม่ๆนะคะ แต่ว่าถ้ามือเก่าก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่นะคะ ทางเล็กนิดนึงแต่ว่าเข้ามาก็คือสวยยอมรับว่าถ้ามีโอกาสครั้งหน้าก็คือมาอีกแน่นอนนะคะ ความคิดเห็นส่วนตัวเป้นะคะ ในเวลามาเที่ยวเกาะช้างเนี่ยเป้ว่าเราควรจองโรงแรมดีๆไปเลยนะคะ ที่แบบแบบว่าบรรยากาศห้องอ่ะวิวหาดทรายสวยวิวหาดทรายส่วนตัวไปเลย จะดีกว่านะคะ อย่างบางโรงแรมก็จะมีกิจกรรมทางน้ำให้เล่นด้วยนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันอ่ะใกล้ช่วงช่วงเมษาจะบอกว่าร้อนร้อนมากร้อนจริงๆนะคะ แล้วเป้ก็ลอง search ที่เที่ยวอ่ะก็จะมีแต่หาดทราย หาดทรายหาดทรายน้ำตกคลองพลูนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น ถ้าอยากพักผ่อนจริงๆในความรู้สึกเป้เนี่ย เราจองห้องพักดีๆไปเลย แล้วก็นั่งทานข้าวอาหารทะเลก็ริมทะเลนะคะ แล้วก็พักผ่อนนอนดูบรรยากาศในห้องหรือออกมาเล่นน้ำหยิมๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็หรือไม่ก็เปลี่ยนที่ทำงานทำงานออนไลน์อะไรเงี้ยก็ทำงานหน้าห้องอะไรแบบนั้นจะดีกว่านะคะเป็นการพักผ่อนหรือเปลี่ยนบรรยากาศ อากาศให้สดชื่นเลยอย่างเงี้ย เพราะว่าตอนที่เป้ขับรถไป ตามที่เที่ยวต่างๆเนี่ยก็มีที่สวยๆนะคะ อย่างที่ที่โอเคก็คือจุดชมวิวหาดไก่แบ้นี่ก็สวยนะคะ แต่ว่าพอไปที่อื่นน่ะ อย่างไปบางที่เนี่ยไปหาดอื่นก็คือเขาก็เป็นหาดอะแต่ว่ามันจะมีความร้อนแล้วก็ไม่ค่อยเป็นส่วนตัวเท่าไหร่ แล้วอย่างน้ำตกคลองพลูก็โอเคนะคะ แต่เป้ไม่ได้เข้าไปเพราะมันร้อน แล้วก็ไม่ค่อยอยากลง เพราะว่าในเกาะช้างก็จะมีหาดซะส่วนใหญ่ ในความรู้สึกเป้เราหาโรงแรมที่แบบดูรีวิวดีๆ แล้วก็น่าพักผ่อน แล้วก็ไปพักผ่อนแบบ slow life จะสดชื่นกว่ากลับมาก็จะได้สดชื่นกว่านะคะ ดื่มด่ำบรรยากาศเต็มที่ เพราะว่าตอนที่เป้ไปวันนี้เป้ไปแค่วันเดียว พักแค่คืนเดียวแล้วก็กลับวันต่อมานะคะ เพราะเป้ต้องไปทำงานต่อนะคะ ก็ก็เอานี้ความเห็นส่วนตัวนะคะ เผื่อเพื่อนๆไปเที่ยวก็ก็ลองดูได้จะตามตามความเห็นส่วนตัวเป้ว่า จะห้องพักที่ดีดีจะดีกว่า เพราะว่าถ้าเราตระเวนดูที่เที่ยวมันก็มันก็โอเค แต่มันเหนื่อยแต่มันก็ คือหาดทรายมันก็คล้ายๆกันนะคะ ความมันก็แล้วแต่คนชอบอะเนาะ